มีตกขาวในช่วงตั้งครรภ์แบบไหนที่ควรจะไปพบแพทย์สำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะ ภาวะตกขาวนะคะ หรือมีมูก มีเมือกเมือกออกเนี่ย ถือว่าเป็นเรื่องธรรมชาติที่เกิดขึ้นได้ แต่ถ้ามีตกขาวแล้วร่วมกับมีอาการคันช่องคลอด มีกลิ่นเหม็นนะคะ คล้ายกลิ่นกุ้งเน่ากลิ่นอับชื้นกลิ่นเหม็นอะไรก็แล้วแต่ แล้วก็ลักษณะนะคะของสีตกขาวเนี่ยเปลี่ยนไปจากสีขาว อาจจะไม่ใช่สีขาวขุ่นหรือสีมูกใส อาจจะมีสีเหลืองปนเขียวหรือออกเขียวๆก็ตาม สิ่งเหล่านี้ถือว่าผิดปกตินะคะ คุณแม่ควรที่จะมาพบคุณหมอเพื่อที่จะทำการรักษานะคะ ซึ่งการรักษาส่วนใหญ่นะไม่ว่าจะติดเชื้อราเชื้อแบคทีเรีย หรือพยาธิก็ตาม คุณหมอจะใช้วิธีการรักษาโดยการยาใช้ยาสอดช่องคลอดนะคะ นี่เป็นแนวทางสำหรับการรักษา ก็คือจะมียาเม็ดสีขาวๆนะคะ เป็นรีๆยาวๆเลยนะคะ แล้วแต่ชนิดของยาด้วย ถ้าส่วนใหญ่เป็นเชื้อราเนี่ย ก็จะใช้ยาตัวนี้นะ หรือชื่อว่ายาไกเนคอนเนี่ยค่ะ เป็นยาสีขาวๆนะคะ ซึ่งยาเนี่ยต้องเป็นคุณหมอหรือเภสัชกรนะคะ สั่งให้จุ่มน้ำแล้วก็ให้สอดเข้าไปลึกๆนะคะ ก่อนนอนทุกๆวัน ส่วนใหญ่คุณหมอจะให้ เจ็ดวัน เจ็ดเม็ดนะ สอดทุกวันนะคะ ก่อนนอนติดต่อเนื่องนะคะ เป็นเวลา เจ็ดวันนะคะ สำหรับการรักษาการติดเชื้อไม่ว่าเชื้ออะไรก็แล้วแต่นะคะ ผ่านทางช่องคลอดของคุณแม่ตั้งครรภ์